อย่างเคนเองเขาไปแบบว่าสายต้นไม้แบบทำธุรกิจเป็นจริงเป็นจังเขายังมีเวลาแบบคุยให้กับเราอยู่ใช่ไหม
อืม คุยค่ะก็คุยเรื่องงานนี่แหละค่ะ <laughs> คุยแต่เรื่องต้นไม้คุยแต่เรื่องต้นไม้อะไรอย่างเงี้ย <laughs> แซวค่ะมีบ้างมีบ้างมีมีเวลาคุยค่ะอืม
เออ อ่ะแต่ว่าแบบในไอจีไม่ค่อยลงรูปกันเลยเนาะ
ใช่ด้วยความที่ช่วงนี้ต่างคนต่างเริ่มกลับมาทำงานแล้วด้วยแล้วก็พี่เคนก็
อืม
คือเรียกได้ว่าที่หยุดหายไปพี่เคนก็คือทำงานแทบทุกวัน เรื่องต้นไม้เนี่ยแหละค่ะอืมวางแผนทำนู่นทำนี่ก็ค่อนข้างยุ่งก็เลยไม่ค่อยได้ไปไหนเลยค่ะอืม
อืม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  อ่า <chuckles> คือแต่แต่ยังมีเวลาเจอกันอยู่บ้างใช่ไหมคะ
เจอเจอค่ะเจอกันบ่อยด้วยค่ะช่วงหยุด
อืม อืมแต่ไม่ได้อัพรูปคู่ลงไอจีนะสิเขาก็แบบเอ้ยไม่มีความเคลื่อนไหวเรื่องแบบว่าความสัมพันธ์หรือเปล่า
โอ้ปกติดีค่ะปกติทุกอย่างเลยค่ะแค่เหมือนเป็นช่วงวัยที่แบบเราโฟกัสกับเรื่องงานมากๆเราก็อยากให้เหมือนธุรกิจงานออกมาดีอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืม
อืม อืมอืม อ่ะอย่างเอสเธอร์เองรู้สึกยังไงบ้างแบบถ้าสมมติว่าเราเป็นเราเป็นคนในวงการบันเทิงเนาะเป็นคู่รักคนในวงการด้วยแบบพอแบบไม่มีรูปคู่ในโซเชียลก็จะแบบอาจจะโดนจับตาได้ง่ายมากขึ้นว่าแบบความสัมพันธ์จะยังไงหรือเปล่า
อ๋อ
เรามองตรงนี้ยังไงในการลงรูป
หนู <laughs> หนูก็รู้สึกรู้สึกปกตินะคะหมายถึงว่าอาจจะมีเอ่อคนที่ชื่นชอบติดตามเราเขาอาจอาจจะอยากเห็นแบบเอ้ยทำอะไรอยู่ตอนนี้เอ่อรูปคู่กับพี่เคนเป็นไงบ้างได้ไปทำอะไรด้วยกันไหมยังคุยกันดีอยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่งเราเข้าใจได้แต่ว่าหนูก็มองรู้สึกว่าเฉยๆเดี๋ยวถ้าเราแบบทำอะไรได้มีโอกาสไปไหนได้ถ่ายรูปสวยๆเราก็จะได้อัพรูปลงด้วยค่ะไม่ซีเรียสค่ะขอบคุณที่ติดตามด้วยค่ะ
อืม อืมอืม อืม คือความสัมพันธ์ก็ไม่ได้เกี่ยวกับว่าแบบจะต้องรูปคู่ในไอจีมีความเคลื่อนไหวตลอดเสมอไปใช่ไหม
อืมหนูก็ เห็นด้วยนะคะคือบางทีมันอาจจะด้วยจังหวะหลายๆอย่างมันไม่พอดีบางทีเราทำอะไรเราอาจจะไม่ได้แบบ นึกถึงว่าโอ้เราจะต้องลงรูปอะไรอย่างเงี้ยหรือบางทีเรามีอารมณ์ที่แบบเออมีความสุขอยากลงว่างพอดีอ่ะเราได้อัปโหลดรูปโพสต์ลงอะไรอย่างเงี้ยมันมันแล้วแต่เหมือนเหมือนอารมณ์มากกว่าแต่เราไม่ได้คิดมากว่าแบบโอ้เดี๋ยวถ่ายแล้วถ่ายเสร็จปุ๊บเราต้องมาลงเลยนะอะไรอย่างเงี้ยเราเราไม่ได้คิดถึงตรงนั้นค่ะ
อืม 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 อืมอืม อืม อยู่ในวงการต้นไม้อยู่ใช่ไหมคะ
<laughs> ช่วยพี่เคนอยู่ค่ะใช่แต่พี่เคนก็คือเต็มตัวแล้ว
เป็น <chuckles> คือเราก็เป็นสาย support
สาย support ใช่ค่ะ
อืม อย่างพอเคนเขาเองเขาก็เป็นแบบกูรูแบบผู้รู้ทางด้านต้นไม้ไปแล้วเราต้องแบบเรียนรู้ยังไงบ้างคะเราเป็นสมาชิก
อืม <laughs> ก็ ก็ เรียนรู้จากสิ่งที่พี่เคนทำค่ะอย่างพี่เคนเขาก็จะรู้เขาก็จะศึกษาต้นไม้ว่าต้นนี้ตัดยังไงต้นนี้การดูแลเป็นยังไงแล้วก็มีแบบฟังฟังเขาด้วยอะไรอย่างเงี้ยช่วยเขาช่วยแบบช่วยปลูกเขาก็ตัดไปเราก็ปลูกเขาก็เอาเข้าตู้อบเราก็ช่วยดูอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืม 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 อืมหลายขั้นตอนเหมือนกันใช่ไหมคะ
เป็นแบบคน support อะไรนะคะ
หลายขั้นตอนเหมือนกันใช่ไหมกว่าจะแบบ พี่
ใช่ใช่ค่ะพอมาทำจริงๆเรารู้สึกว่าโหต้นไม้มันก็มันก็ไม่ได้ง่ายนะเพราะว่าต้นไม้มันก็มีหลายชนิดหลายพันธุ์ซึ่งการดูแลความต้องการของแต่ละต้นมันก็ไม่เหมือนกันเลยอะไรอย่างเงี้ยค่ะจริงๆมันก็เหมือนเลี้ยงสิ่งมีชีวิตแบบแต่ละต้นต้องการแบบไหนอะไรอย่างเงี้ยเราก็ต้องศึกษาเพื่อที่เราจะได้รู้แล้วก็ดูแลเขาถูกค่ะ
อืมอืม อืม อืมอย่างนี้พอแบบเราเข้ามาแบบช่วย support พี่เคนเองแบบว่าเราก็เข้าใจในเรื่องต้นไม้ก็เลยเข้าใจเขาไปอีกทีหนึ่งอีกหนึ่ง step ไหมคะก่อนหน้านี้ที่เรามีปัญหากัน
ใช่ค่ะ <laughs> ก็ก็เข้าใจค่ะพยายามเข้าใจเข้าใจเขาเข้าใจเราอะไรอย่างเงี้ยก็พยายามปรับปรับเปลี่ยนเปลี่ยนเข้าใจให้มากขึ้นค่ะ
อืม นอกจากว่าช่วยแบบช่วยปลูกอะไรอย่างเงี้ยช่วยขายด้วยไหมคะ
<laughs> ช่วยขายด้วยไหมส่วนมากจะเป็นแอดมินตอบลูกค้านะคะเวลาที่เขาแบบไลฟ์อะไรอย่างเงี้ยก็จะมีทีมงานมีแบบช่วยช่วยกันทุกอย่างค่ะ
อืมอืม อืม อย่างจุดจุดตอนแรกจนมาถึงตอนนี้คือแบบแอบคิดไหมคะว่าเราจะเอ้ยเราก็เข้ามาสู่วงการนี้ได้ด้วยเหมือนกัน
อืม จริงๆก็ไม่คิดว่าจะเข้ามาแบบว่าค่อนข้างจริงจังขนาดนี้นะคะจากที่ตอนแรกเรารู้สึกว่าเออมันเหมือนเป็นงานอดิเรกเมื่อโควิดปีที่แล้วค่ะจนปีนี้ก็ครบปีหนึ่งแล้วก็
อืม
โหพี่เคนคือก็คือทำเต็มตัวเลยเราก็กลายเป็นแบบว่าอู้ไม่คิดว่าจะมีต้นไม้เยอะขนาดนี้ไม่คิดว่าจะได้มามาขายแล้วจากตอนแรกที่ไม่คิดว่าเอ๊ะจะขายได้หรือเปล่าเราไม่คิดว่าจะขายจะเลี้ยงเล่นๆตอนนี้ก็เหมือนแบบเออเริ่มทำแบบเป็นธุรกิจต้นไม้แล้วด้วยอะไรอย่างเงี้ยค่ะซึ่ง
อืม อืม อืมอืมอืม
ซึ่งดีนะคะเป็นอีกอารมณ์หนึ่งเลยก็แบบเออชอบดีเป็นอะไรที่ใหม่ดีค่ะ
อืม อืมอย่างตัวเราเองมีปลูกปลูกอะไรที่เป็นแบบส่วนตัวที่แบบดูแลเองเลยไหมอะ
ไม่มีเลยค่ะทุกอย่างคืออยู่ในโรงเรือนหมดเลยค่ะ <laughs> ก็คือต้นไม้ดูทุกอย่างดูแลรวมๆค่ะ
เออ เราดูดูดูแลรวมๆอืมอันนี้โรงเรือนคือในพื้นที่บ้านของเคนหรือว่าซื้ออะไรต่างหากเพิ่มเติมไหมคะ
ก็คือทำอยู่ในตัวบ้านเลยค่ะเป็นสวนแต่ว่าพี่เคนก็จะมีสวนที่แบบเพื่อนๆเขารู้จักเขาก็จะมีแบบไปแวะเวียนแล้วก็มีฝากปลูกไว้บ้างอะไรแบบนี้ค่ะ
อืม อืม อืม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 ยังสนุกกับเขาไปด้วยเลยกะใช่ไหม
สนุกสนุกค่ะอย่างพี่เคนขายเราก็เป็นแผนกแพ็คต้นไม้เพราะว่าเราก็จะต้องส่งต้นไม้ไปตามแบบต่างจังหวัดอะไรอย่างนี้เวลาลูกค้าที่เขามาซื้อใช่ไหมคะ
ค่ะ
เราก็เป็นแผนกแพ็คแผนกส่ง
แพ็คต้นไม้ไม่ใช่ง่ายๆนะใช่ไหม
<laughs> ค่ะ ไม่ง่ายไม่ง่ายเลยค่ะโอ้มันต้องดูแลเอาใจใส่ด้วย
ต้องแบบว่า
ต้องต้องแบบมีวินัยในการดูแลอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมเรื่องแพ็คต้องแบบว่าใช้ไม่ได้แบบว่าจะแบบบรรจุอะไรไปได้ง่ายๆต้องมี
ใช่ใช่ค่ะอย่างการแพ็คก็คือแพ็คยากมากค่ะเพราะว่ามันต้องหลายขั้นตอนมากคือด้วยความที่ไปรษณีย์บางทีเขาอาจจะไม่ได้ดูแลเต็มที่เขาอาจจะต้องมีโยนมีนู่นนี่นั่นบ้างเพราะว่าของเขาเยอะมากแล้วก็ต้องแพ็คแบบหลายขั้นตอนตั้งแต่แบบปิดหน้าดินแล้วเราต้องเผื่อเวลาว่าแบบอย่างต่างจังหวัดใช้เวลาส่งในการสะสามสี่วันกว่าจะถึงต้นไม้มันก็เฉาตายแล้วก็ต้องกะจำนวนเอ่อน้ำที่จะใส่ไปให้ก่อนเพื่อไม่ให้มันแบบ
วิธีการ อืม อืม อืม
เฉาอะไรอย่างเงี้ยค่ะหลาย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 ขั้นตอนมากเลยค่ะ
อืมอืม ลูกค้าทุกคนไปถึงมือโดยปลอดภัยหมดใช่ไหมคะตับน้อง
อืม อ่าส่วนใหญ่ปลอดภัยค่ะแต่ว่าส่วนน้อยที่จะมีปัญหาในเรื่องของการแพ็คบางทีเราควบคุมไม่ได้ในเรื่องของการขนส่งแล้วก็จะอธิบายให้ลูกค้าเข้าใจก่อนอะไรอย่างเงี้ยค่ะอืมแต่เราก็แพ็คให้อย่างดีที่สุดเลยค่ะอืม
อืม อืมอืม อืมคือแบบว่า อืมอืมอืม มีเคสไหนที่ต้องแบบรับผิดชอบตามหลังไหมคะ
มีค่ะมีแล้วก็ยินดีรับผิดชอบทุกอย่างคือเราก็คืนเงินเต็มจำนวนเลยถ้าลูกค้าไม่โอเคอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราก็อยากให้ลูกค้าที่รับต้นไม้ไปอ่ะเขาเขา
อืม อืมอืม
เอ่อชื่นชอบแล้วเขาก็มีความสุขที่ได้ซื้อต้นไม้จากเราด้วยเราก็อยากบริการเขาเต็มที่ถ้าไหนที่เขาไม่โอเคเราก็ยินดีที่จะดูแลรับผิดชอบหมดค่ะ
อืม อืม
ติดตามค่ะ